<laughs> ช่วงนี้กำลังสนุกกับไอ้ Gemini เลยนะครับ Gemini ตัวใหม่ ดูมันทำดิ แม่งโคตรเจ๋งเลยอ่ะ อันนี้สั่งให้มันลองทำตัวโพสต์ขึ้นมาที่เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นโพสต์ที่เป็นตัวอย่างเนาะ เชื่อมต่อกับอะไรครับ เชื่อมต่อกับตัว printer thermal อย่างนี้เลยนะครับ printer thermal แบบนี้เลยดูนะ เนี่ยครับ แล้วก็เลยบอกอ่ะ อยากให้มันเขียนแล้วก็สั่งปริ้นผ่านเว็บออกมาได้เลยนะครับ โดยหลักการของมันก็คือมันทำการแยกนะครับ มันบอกว่า best practice ด้วยนะ มันบอกว่า best practice ก็คือมี Python code อันหนึงทำหน้าที่เป็น web service นะครับ รันอยู่บนตัว System Tray แบบนี้นะครับ รันอยู่บนแบบนี้นะครับอ่าทำตัวเป็น web service นะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับตัว hardware printer นะครับ เมื่อเว็บสั่งทำงานปุ๊บ มันก็สั่งปริ้นออกมาได้เลยอย่างเงี้ยแม่งโคตรเจ๋งเลยเนี่ยนะครับ แทนที่มันจะปริ้นตรงๆเข้าไปผ่านตัวไอ้ win print ของมันใช่ไหมเออ มัน convert เป็น hex นะครับ เป็น binary แล้วก็ส่งเข้าไปสั่งพิมพ์ ไม่เจ๋งฮะเร็วด้วยนะครับ เห็นไหมเลือกรายการอย่างเงี้ยครับปึ๊บสั่งปริ้นปุ๊บปึ้งนี่ครับ แม่งปริ้นออกเลยอ่ะ พอดีผมมันยังไม่รองซับภาษาไทยนะ ผมยังไม่ได้แก้ ดูมันจัด format ดิสัตว์เช็ดโคกโอ้ย กูหาอยู่ตั้งนานก็เห็นนะเอ๊ะคนอื่นเขาทำยังไงที่สั่งปริ้นผ่านหน้าเว็บนะครับ เออ แม่งเจ๋งอะ่ะ เนี่ย มันก็รันเป็นโปรแกรม เออ นี่คือผมกำลังหาวิธีเพื่อเอามาเชื่อมต่อนะครับ อืมนะ โดยที่จะแบบสั่งเป็นรันเป็นเว็บแล้วเป็น full screen ไว้อย่างเงี้ย มีการเคลียร์อะไรที่หน้านี่ก็สั่งปริ้นเลยให้มันใส่ concept ให้มันก่อนนะครับโหแม่งโคตรน่ากลัวเลย Gemini เนี่ย เนี่ยดูดิ ให้มันเขียนโค้ดมานะครับ ให้ concept มันไปนะครับอ่ะอย่างเงี้ยครับ อย่าง test สมมติผมทำหน้า test ผมทำหน้าโพสต์นะครับเนี่ยเราทำหน้าโพสต์อันนี้หน้า test หน้าสั่ง print test นะครับใส่ข้อความไปสั่งปริ้นนะครับ ผ่านตัว web service นะ มันก็ปริ้นออกมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยโคตรเร็วนะครับ อืมสุดยอดนะครับ สุดยอดได้เลย ตัวอย่างตัวอย่าง Gemini ตัวใหม่นะ แม่งเจ๋งมาก